The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ความกล้าหาญ เอาแต่ใจ สมาชิกของตระกูลเซินที่มาในวันนี้นั้นดุดันและเอาแต่ใจพวกเขาไม่ฟังใครเลยและต้องการนำผู้อาวุโสสายทานสวรรค์กลับไปยังอาณาจักรเทียนเหอ ตระกูลเซินจะไม่ยอมให้ผู้อาวุโสสายทานสวรรค์ออกจากอาณาจักรเทียนเหอยิ่งกว่านั้นพวกเขาจะไม่ยอมให้ผู้อาวุโสสายทานสวรรค์ดูแลฝ่ายของเขาเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเช่นสำนักอนัสวรรค์ แรงกดดันที่ไร้รูปแบบปกคลุมสำนักอนัสวรรค์สำนักที่เพิ่งสร้างขึ้นนี้กำลังเผชิญกับแรงกดดันจากอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์และตระกูลเซิน หากผู้อาวุโสสายทานสวรรค์ประกาศว่าเขาจะลาออกจากตำแหน่งเจ้าสำนักสำนักอนัสวรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็เป็นเพียงเรื่องน่าขันเท่านั้น สำนักอนัสวรรค์ใช้ชื่อจากอาณาจักรอนัสวรรค์มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของอาณาจักรอนัสวรรค์ในอนาคต นักสู้ที่ทรงพลังจากอาณาจักรอนัสวรรค์ได้ก้าวไปข้างหน้าเพื่อสังเกตพิธีและแสดงความยินดีกับเย่ฟู่เทียนมีแม้กระทั่งผู้คนจากอาณาจักรอื่นที่มาแสดงความยินดีกับเขามันจะหมายความว่าอย่างไรถ้าเจ้าสำนักถูกบังคับให้ลาออกในพริบตา ชื่อเสียงของสำนักอนัสวรรค์จะล่มสลายทันที ตระกูลเซินอ้างว่านี่เป็นความเกลียดชังระหว่างพวกเขาและผู้อาวุโสสายทานสวรรค์อย่างไรก็ตามพวกเขาได้ก้าวไปข้างหน้าในเวลานี้เพื่อทำให้สำนักอนัสวรรค์อยู่ในจุดนั้น เห็นได้ชัดว่าตระกูลเซินไม่ต้องการเผชิญหน้ากับสำนักอนัสวรรค์ที่ทรงพลัง ผู้อาวุโสสายทานสวรรค์กวาดสายตาไปที่สมาชิกของตระกูลเซินแท้จริงแล้วตระกูลเซินก็เอาแต่ใจเหมือนเมื่อก่อน เขาเคยเป็นผู้มีอิทธิพลในอาณาจักรจักรพรรดิกลางช่างเป็นเรื่องตลกหลังจากวิกฤตที่เขาพบในอาณาจักรเทียนเหอตระกูลเซินยังคงต้องการสร้างการควบคุมทั้งหมดเหนือเขาและไม่อนุญาตให้เขามีอิสระ เขาเป็นผู้ดำรงอยู่ที่จุดสูงสุดของเหรินหวงแต่เขาก็ไม่มีศักดิ์ศรีเลย อย่างไรก็ตามผู้อาวุโสสายทันสวรรค์ก็ส่งบนิ่งมากล่าวกับว่าเขาเคยชินกับสิ่งนี้เขาได้ผ่านสงครามไปแล้วในตอนนั้นไม่มีอะไรที่เขาไม่สามารถทนได้ เมื่อเทียบกับผู้อาวุโสสายทันสวรรค์ผู้คนที่เหลือมีท่าทางที่น่าเกลียดนักสู้ที่ทรงพลังของสำนักอนัสวรรค์เช่นเดียวกับคนที่มาเพื่อเฉลิมฉลองเช่นตระกูลเสี่ยวตระกูลโตและตระกูลหยวนหยางต่างก็มีจิตวิญญาณที่สูงส่ง อย่างไรก็ตามตระกูลเซินที่เอาแต่ใจได้ทำลายอารมณ์เฉลิมฉลองของพวกเขาโดยตรง ราวกับว่าตระกูลเซินไม่ได้พิจารณามุมมองของพวกเขาตระกูลเซินไม่ได้ใช้แนวทางสันติวิธีในการจัดการกับเรื่องนี้แต่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าโดยตรงด้วยแรงจูงใจที่ชัดเจนพวกเขาต้องการปราบปรามสำนักอนัสวรรค์ ตระกูลเซินจะเป็นคนผ่านมากเกินไปเสียงหนึ่งดังขึ้นในขณะนั้นจักรพรรดิไท่ซวนยืนอยู่ในอากาศเหนือห้องสมุดเขามองไปที่นักสู้ที่ทรงพลังของตระกูลเซินด้วยท่าทางเย็นชาและกล่าวว่าสำนักอนัสวรรค์ได้ถูกสร้างขึ้นในวันนี้เรายินดีต้อนรับเจ้าถ้าเจ้ามาตื่มมิฉะนั้นโปรดยกโทษให้ตัวเอง น้ำเสียงที่สงบของชายชราดูเหมือนจะแฝงไปด้วยความโกรธเขาให้คำตอบแก่ตระกูลเซิน ในอดีตจักรพรรดิไทซวนได้เดินทางไปทั่วอาณาจักรและหารือเกี่ยวกับเส้นทางอันยิ่งใหญ่ร่วมกับผู้อาวุโสสายทานสวรรค์เขาไม่มีอำนาจในเทพนิยายในตอนนั้นและโทษตัวเองอยู่เสมอ เขาจะทนกับสถานการณ์ในตอนนี้ได้อย่างไรที่เขาผ่านพ้นคอขวดและเห็นว่าตระกูลเซินกำลังกลั่นแกล้งตระกูลเซินและปราบปรามสำนักสำนักอนาสวรรค์ ตอนนี้เขาไม่มีอะไรจะถามอีกแล้วว่าเขาได้ฝึกฝนความสามารถของเขาจนถึงระดับนี้และนี่คือจุดสิ้นสุดของการฝึกฝนของเขา ดังนั้นเขาจึงอยากจะทำตามที่ใจต้องการและรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเองเขาไม่สนใจว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับตระกูลเซินหรืออาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่เขาพูดความกดดันที่ไร้รูปร่างของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ได้ปกคลุมพื้นที่อันไร้ขอบเขตเมฆบนท้องฟ้าถูกย้อมเป็นสีทอง ผู้คนมากมายแหงนมองขึ้นไปเห็นเมฆสีทองอร่ำโลกทั้งใบดูเหมือนถูกห้อมล้อมด้วยแรงกดดันจากอำนาจใครก็ตามที่อยู่ต่ำกว่าระดับเหรินห่วงพบว่าหายใจลำบาก แม้ว่าสงครามจะไม่ประทุแต่ออร่าที่กดดันทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง ในที่สุดจักรพรรดิก้าวไปข้างหน้าและทำให้ทัศนคติของเขาเป็นที่รู้จัก ในขณะนี้เย่ฟู่เทียนรู้สึกผิดเล็กน้อยในความเป็นจริงเขาได้ดึงจักรพรรดิไท่ซวนไปที่สำนักอนาสวรรค์เพื่อใช้ความแข็งแกร่งของเขาสำนักอนาสวรรค์ต้องการบุคคลระดับของเขาเพื่อดูแลสถานที่สำนักจึงจะมีเสถียรภาพไม่เช่นนั้นพวกเขาจะยังขาดพลังที่ยืนอยู่บนสุดแม้ว่าทุกฝ่ายในอาณาจักรอนาสวรรค์จะมารวมกัน นั่นเป็นเหตุผลที่เขาดึงผู้อาวุโสสายทานสวรรค์มาเป็นเจ้าสำนักและท่านจักรพรรดิให้เป็นแขกรับเชิญ ก่อนที่เขาจะมาประมาจารย์ของเขาผู้อาวุโสสายทานสวรรค์ได้ไปที่ภูเขาไท่ซวนโดยตรงผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่จึงมาร่วมกับท่านจักรพรรดิเย่ฟู่เทียนรู้ว่าผู้อาวุโสทั้งสองเข้าใจแผนการของเขาพวกเขารู้ถึงเจตนาของเย่ฟู่เทียนแต่พวกเขายังเต็มใจที่จะช่วยเขา นักสู้ที่ทรงพลังของตระกูลเซินค่อนข้างประหลาดใจจักรพรรดิไท่ซวนขึ้นเวทีและตอบกลับอย่างมีพลัง ราชาแห่งอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ยังคงนั่งบนบัลลังก์ทองคำของเขาเขาเป็นคนเผด็จการและเอาแต่ใจราวกับว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาและเขาเพิ่งมาเพื่อเป็นสักขีพยานในปรากฏการณ์ ท่านเจ้าเมืองท่านตั้งใจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องระหว่างตระกูลเซินกับผู้อาวุโสสายทานสวรรค์นักสู้ที่ทรงพลังซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มของตระกูลเซินกล่าวอย่างเย็นชา มันเป็นตระกูลเซินที่ขัดขวางการสร้างสำนักอนัสสวรรค์อย่างแรงนอกจากนี้ตระกูลเซินมีสิทธิ์อะไรที่จะหยุดยั้งผู้อาวุโสสายทานสวรรค์จากการเป็นเจ้าสำนักของสำนักอนัสสวรรค์จักรพรรดิไท่ซวนกล่าวต่อข้าจะพูดซ้ำเจ้าสามารถเข้ามาดื่มได้หากต้องการแต่โปรดให้อภัยตัวเองหากเจ้ามีเรื่องอื่นใด ตระกูลเซินนั้นทรงพลังอย่างมากพวกเขาสามารถกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีอำนาจมากที่สุดในเก้าอาณาจักรจักรพรรดิสูงสุดอย่างไรก็ตามเว้นแต่ร่างที่ยืนอยู่ด้านบนสุดมาพวกเขาจะทำอะไรกับจักรพรรดิไท่ซวนได้ เขาต้องการดูว่าตระกูลเซินจะโจมตีหรือไม่ นักสู้ที่ทรงพลังจากตระกูลเซินหัวเราะเมื่อพวกเขาได้ยินคำพูดของจักรพรรดิไท่ซวนเขาดำเนินชีวิตตามชื่อเสียงของเขาในฐานะคนตนที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของการฝึกฝนเขามีพลังอย่างแท้จริง แม้ว่าเขาต้องการต่อสู้กับตระกูลเซินหรือไม่ นักสู้ผู้ทรงพลังที่นำตระกูลเซินหันกลับมาและกวาดสายตามองไปยังนักสู้ที่อยู่บนพื้นเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สดใส มีกี่คนที่ในอาณาจักรเทียนเหอเสียชีวิตเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสสายทานสวรรค์ในตอนนั้นลูกศิษย์ สามพัน คน พวกเขาเกือบจะถูกทำลายล้างเหตุใดสำนักอนาสวรรค์จึงต้องการที่จะสานต่อผู้คนที่ฝึกฝนในอาณาจักรอนาสวรรค์ต่อไป มีภัยคุกคามอันยิ่งใหญ่อยู่ในน้ำเสียงของเขาเขากล่าวต่อว่าหากผู้อาวุโสสายทานสวรรค์ได้เป็นเจ้าสำนักของสำนักอนาสวรรค์ศิษย์ของสำนักอนาสวรรค์จะถือว่าเป็นสมาชิกของฝ่ายผู้อาวุโสสายทานสวรรค์ดังนั้นข้าอยากจะแนะนำพวกเจ้าทุกคนจากอาณาจักรอนาสวรรค์ให้ระมัดระวัง คำว่าระมัดระวังแพร่กระจายไปทั่วบริเวณรอบๆและกระทบต่อหูของทุกคนที่ฟังภัยคุกคามที่ควบคุมไม่ได้แพร่กระจายไปทั่วเมืองอนาสวรรค์มันทำให้นักสู้นับไม่ถ้วนในเมืองเงียบไปในทันที ศิษย์ของผู้อาวุโสสายทานสวรรค์เกือบ สามพัน คนถูกสังหารโดยตระกูลเซอร์ในตอนนั้น พวกเขาไม่ได้ปิดบังอะไร หากผู้อาวุโสสายทานสวรรค์จะกลายเป็นเจ้าสำนักของสำนักอนาสวรรค์ตระกูลเซินจะทำให้ไม่มีใครกล้าฝึกฝนในสำนักอนาสวรรค์ ราชาแห่งอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ก็เป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่เช่นกันราวกับว่าศีรษะของทุกคนที่อยู่ในนั้นถูกราดด้วยน้ำเย็น ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนที่ต้องการลงทะเบียนในสำนักอาณาสวรรค์เพื่อฝึกฝนดูเหมือนจะตื่นตัวมากขึ้น ข้าอยากรู้ด้วยว่าสำนักอาณาสวรรค์สามารถดึงดูดศิษย์ได้กี่คนราชาแห่งอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์กล่าว ตระกูลเซินได้ปราบปรามผู้อาวุโสสายทานสวรรค์เป็นครั้งแรกตอนนี้พวกเขากำลังรบกวนเหล่าศิษย์วิธีการของพวกเขานั้นดูร้ายและทรงพลัง ในฐานะที่เป็นสถานที่เผยแพร่เส้นทางอันยิ่งใหญ่คงจะอับอายถ้าไม่มีใครกล้าลงทะเบียนเรียนในสำนักเพื่อฝึกฝน ในเมื่อผู้อาวุโสสายทานสวรรค์จะเป็นเจ้าสำนักของเจ้าพวกเจ้าก็สามารถไปต่อได้นักสู้ผู้ทรงพลังของตระกูลเซินกล่าวอย่างเย็นชาเขายังคงยืนอยู่บนอากาศเหนือสำนักและมองลงไปที่ทุกสิ่งที่อยู่ใต้เขาราวกับว่าเขากำลังเพลิดเพลินกับพลังที่เขาใช้ เย่ฟู่เทียนมองไปที่นักสู้ที่ทรงพลังจากตระกูลเซินและราชาแห่งอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์จากนั้นเขาก็มองไปที่ฝูงชนมากมายที่อยู่ใต้เขา เขาพูดเสียงดังโดยไม่ลังเลสำนักอนัสวรรค์จะรับศิษย์จากทั่วทุกมุมโลกพวกเขาต้องผ่านการทดสอบผู้ที่ผ่านการทดสอบสามารถฝึกฝนในสำนักภายนอกของสำนักอนัสวรรค์ศิษย์หลักของสำนักอนัสวรรค์จะถูกเลือกจากศิษย์นอกสำนัก ระยะเวลาคัดเลือกศิษย์สำนักนอกกลุ่มแรกจะดำเนินต่อไปเป็นเวลาสามเดือนมันเริ่มต้นทันทีผู้ที่ต้องการเข้าสู่สำนักเพื่อฝึกฝนสามารถเข้าสู่สำนักอนัสวรรค์ได้โดยตรงและทำการทดสอบ เย่ฟู่เทียนสำรวจฝูงชนหลังจากที่เขาพูด มีบุคคลนับไม่ถ้วนในเมืองอนัสวรรค์อันกว้างใหญ่แต่ไม่มีใครเดินออกไปหลายคนกระซิบบอกกันบรรยากาศก็อึมครึม ใครๆก็จินตนาการได้ว่าสำนักอนัสวรรค์จะพลุกพล่านเพียงใดหากตระกูลเซินและอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ไม่อยู่ที่นี่ นักสู้ที่มีอำนาจจะก้าวเข้าสู่สำนักอนัสวรรค์ทีละคนเพื่อกลายเป็นศิษย์ชุดแรกของสำนัก อย่างไรก็ตามภายใต้การคุกคามของสองมหาอำนาจไม่มีใครกล้ากระทำการโดยประมาท ราชาแห่งอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์จ้องมองพื้นที่ภายใต้เขามีแววตาที่เยโยอันเล็กน้อยในดวงตาสีทองของเขาสำนักอนัสวรรค์ได้สร้างปรากฏการณ์ค่อนข้างมากพวกเขาคงกลายเป็นเรื่องตลกถ้าเรื่องจบลงแบบนี้ อาณาจักรอนัสวรรค์จะจดจำวันที่ไร้สาระนี้ นักสู้ที่ทรงพลังของตระกูลเซินไม่ได้ดูถูกแต่เขาจ้องมองไปทางสำนักอนัสวรรค์แทนสายตาของเขาเย็นชา ผู้อาวุโสสายทานสวรรค์คิดว่าเขาจะเป็นอิสระจากตระกูลเซินถ้าเขาทำเช่นนี้หรือไม่หรือเขาวางแผนที่จะใช้ความแข็งแกร่งของสำนักอนัสวรรค์เพื่อต่อต้านตระกูลเซินในอนาคต มีกลุ่มคนอยู่ในสถานที่ที่ไม่อวดดีท่ามกลางฝูงชนที่ไม่รู้จบผู้หญิงคนหนึ่งก้าวไปข้างหน้า เชียนเย่ใครบางคนตะโกนหยุนเชียนอยู่หันไปมองสมาชิกในตระกูลของเธอ ข้าอยากไปหยุนเชียนเย่ตะโกนเย่ฟู่เทียนมอบชีวิตของเธอให้กับเธอเธอรู้ว่าเย่ฟู่เทียนยอมรับว่าเธอเป็นลูกศิษย์ของเขาเพียงเพื่อช่วยเธอแต่ในใจของเธอเธอถือว่าเย่ฟู่เทียนเป็นอาจารย์ของเธอตลอดไปไม่ว่าอาจารย์ของเธอจะจำการมีอยู่ของเธอหรือไม่ก็ตาม นักสู้ที่ทรงพลังของตระกูลหยุนค่อนข้างลังเลนั่นเป็นสองกลุ่มที่ทรงพลังราชาแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ทองคำนั่งอยู่บนบัลลังก์ของเขานอกจากนี้ยังมีนักสู้ที่ทรงพลังจากตระกูลเซินไม่มีใครกล้าก้าวออกมาเพราะพวกเขากลัวที่จะเป็นคนแรก คนแรกที่ก้าวออกมาจะต้องรุกรานทั้งสองมหาอำนาจอย่างแน่นอนใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาจึงไม่มีใครกล้าก้าวออกมาเป็นคนแรก เชียนเย่หัวหน้าตระกูลคนปัจจุบันของตระกูลหยุนมองไปทางหยุนเชียนเย่และกล่าวว่าไป ถ้าไม่ใช่เพราะเย่ฟู่เทียนตอนนั้นเชื้อสายของเขาจะถูกทำลาย เขาต้องตอบแทนน้ำใจ หยุนเชียนอยู่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มจากนั้นเธอก็ก้าวไปข้างหน้าและเดินไปด้านหน้า เธอเดินผ่านร่างจำนวนมากและเดินผ่านฝูงชนหลายคนมองเธอด้วยท่าทางแปลกๆเธอพยายามจะทำอะไร ระดับการฝึกฝนของหยุนเชียนเย่ไม่สูงนักและเธอก็เป็นผู้หญิงเธอต้องการที่จะเป็นคนแรกที่ก้าวไปข้างหน้า หยุนเชียนเย่เดินไปข้างหน้าทีละก้าวและมาถึงขอบเขตของสำนักอนัสสวรรค์ในขณะนี้สายตานับไม่ถ้วนจับจ้องไปที่หยุนเชียนเย่แม้แต่การจ้องมองของอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์และนักสู้ที่ทรงพลังของตระกูลเซินก็ตกอยู่ที่เธอ เธอตัวสั่นเล็กน้อยแม้ว่าพวกเขาจะจ้องมองแต่เธอก็รู้สึกกดดันอย่างหายใจไม่ออกไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของเธอในตอนนี้ อย่างไรก็ตามเธอยังคงเดินไปข้างหน้าพร้อมกับยกศีรษะขึ้นสูงเธอไม่ถอยแม้ร่างกายจะสั่นเล็กน้อยเธอเดินเข้าไปในสำนักอนัสสวรรค์และกล่าวว่าข้าต้องการฝึกฝนในสำนักอนัสสวรรค์และทำการทดสอบ เชียนเย่เย่ฟู่เทียนดูตกใจเมื่อเห็นเธอนี่คือผู้หญิงที่เขาพบครั้งแรกเมื่อเข้าสู่สำนักอนัสสวรรค์เขาเกือบลืมการมีอยู่ของเธอไปแล้ว เขาไม่ได้คาดหวังให้เธอก้าวออกมาในขณะนี้ หยุนเชียนเย่ยิ้มสดใสเมื่อเธอพบกับเย่ฟู่เทียนการจ้องมองอาจารย์ของเธออาจจะลืมเธอไปแล้วแต่เธอไม่มีวันลืมเขา The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด ความแข็งแกร่งของตระกูลเซิน ในสำนักอนัสสวรรค์หยุนเชียนเย่มีรอยยิ้มที่สดใสขณะที่เธอมองขึ้นไปที่เย่ฟู่เทียนเธอไม่รู้ว่าจะเรียกเขาว่าอะไรเธอจะอายเย่ฟู่เทียนหรือไม่ถ้าเธอเรียกเขาว่าอาจารย์ของเขา เชียนเย่เย่ฟู่เทียนตะโกนด้วยรอยยิ้มมาอยู่เคียงข้างข้า หยุนเชียนอยู่พยักหน้าอย่างจริงจังเธอย้ายไปที่บริเวณด้านหลังเย่ฟู่เทียน มีใครอีกบ้างที่เต็มใจที่จะเข้าร่วมการทดสอบของสำนักอนัสวรรค์เย่ฟู่เทียนยังคงถามต่อไปในขณะที่เขามองไปที่ฝูงชน เขาเห็นร่างอีกสองคนก้าวออกมา เย่ฟู่เทียนแสดงสีหน้าตกใจเมื่อเห็นร่างทั้งสองพวกเขาทั้งสองเป็นใบหน้าที่คุ้นเคย ชีซางเจ้าชายแห่งอาณาจักรมังกรแดงและยูชีเฟยภรรยาของเขา ทั้งสองคนเดินไปข้างหน้าผู้คนจากกลุ่มนักแสดงจำพวกเขาได้ในบรรดาคนที่จำพวกเขาได้นั้นเป็นวัยรุ่นที่พิเศษด้วยแสงแห่งไฟศักดิ์สิทธิ์ในดวงตาของเขาเขามาจากอาณาจักรมังกรแดงมันคือหลัวหยางเขามาถึงอาณาจักรอาณาสวรรค์พร้อมกับเย่ฟู่เทียนในตอนนั้น เขาแปลกใจเล็กน้อยที่ฉีซางและยูชิฟยอจะก้าวออกมาในเวลานี้ ทั้งสองเดินเข้าไปในสำนักอนัสวรรค์และยิ้มให้เย่ฟู่เทียนเราจะยอมรับการทดสอบของสำนักอนัสวรรค์ เย่ฟู่เทียนพยักหน้าไปทางพวกเขาและยิ้มเอาล่ะ ราชาแห่งอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ไกคังและนักสู้ที่ทรงพลังของตระกูลเซินมองไปที่ผู้คนพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีผู้คนที่กล้าหาญเช่นนี้ในเวลานี้ พวกเขาต้องการดูว่าจะมีสักกี่คนที่กล้าแสดงออกและกล้าที่จะเข้าสู่สำนักอาณาสวรรค์เพื่อฝึกฝน ข้ายินดีที่จะเข้าร่วมอาณาจักรอาณาสวรรค์อีกคนเดินออกไปเขามีท่าทางที่พิเศษและระดับการฝึกฝนของเขาอยู่ที่จุดสูงสุดของขั้นนักบุญเขาสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวและดูร่าเริงแจ่มใส ชูอยู่ผู้คนในเมืองอาณาสวรรค์ดูตกใจชูอยู่มีชื่อเสียงในเมืองอาณาสวรรค์และมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมในแง่ของการฝึกฝนแม้แต่ราชวงศ์อาณาสวรรค์ก็ยังต้องการดึงเขาไปอยู่เคียงข้างพวกเขา ย้อนกลับไปในตอนนั้นเจ้าชายแห่งราชวงศ์อาณาสวรรค์ยี่เทียนอยู่ได้พยายามแกว่งชูอยู่และต่อสู้กับเขาเป็นการส่วนตัวเขายกย่องชูอยู่อย่างสูงและเชิญเขามาฝึกร่วมกับเขา อย่างไรก็ตามชูอยู่ไม่ยอมรับคำเชิญของเขาเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการเข้าร่วมราชวงศ์อาณาสวรรค์ในขณะนี้แต่เขาต้องการมุ่งเน้นไปที่การพิสูจน์เส้นทางของเขาและเข้าสู่ขั้นเหรินหวงยี่เทียนอยู่ไม่ได้บังคับเขาเขาบอกว่าเขาจะมองหาชูอยู่หลังจากที่เขาไปถึงขั้นเหรินหวง หลายคนคิดว่าชูอยู่จะกลายเป็นสมาชิกของราชวงศ์อาณาสวรรค์และสนับสนุนยี่เทียนอยู่หลังจากที่เขาก้าวเข้าสู่ขั้นเหรินหวง อย่างไรก็ตามราชวงศ์ถูกทำลายก่อนที่ชูหยูจะไปถึงขั้นเหรินหวง เขาชื่อชูหยูจากเมืองอาณาสวรรค์หากสำนักอาณาสวรรค์ไม่สนใจข้าก็เต็มใจที่จะเข้าร่วมกับสำนักอาณาสวรรค์เพื่อฝึกฝนชูหยูกล่าวขณะมองไปยังเย่ฟู่เทียน เขาค่อนข้างมีชื่อเสียงในเมืองอาณาสวรรค์หากเย่ฟู่เทียนต้องการสอบสวนเขาหลังจากเรื่องนี้เขาจะค้นพบได้อย่างง่ายดายว่าเขามีปฏิสัมพันธ์กับราชวงศ์อาณาสวรรค์และแม้แต่ยี่เทียนหยู เย่ฟู่เทียนรู้ว่าอีกฝ่ายหมายถึงอะไรเมื่อเขาได้ยินว่าเขาคือชูหยูจากเมืองอาณาสวรรค์เขารู้ว่าอีกฝ่ายกังวลว่าสำนักอาณาสวรรค์จะไม่รวมผู้ที่เคยติดต่อกับราชวงศ์อาณาสวรรค์ สำนักอาณาสวรรค์ไม่สนใจภูมิหลังของเจ้าเย่ฟู่เทียนกล่าวยินดีต้อนรับ ชูหยูพยักหน้าและเดินเข้าไปในสำนัก ย้อนกลับไปตอนนั้นเขาไม่ได้เข้าร่วมราชวงศ์อาณาสวรรค์เนื่องจากไม่ได้เป็นกลุ่มที่มุ่งเน้นการฝึกฝนและเผยแพร่เส้นทางอันยิ่งใหญ่ แม้ว่ายี่เทียนอยู่จะคิดถึงเขามากแต่เขาก็ต้องฟังคำสั่งของยี่เทียนอยู่ถ้าเขาเข้าสู่ราชวงศ์เขาจะไม่เข้าสู่ราชวงศ์อาณาสวรรค์แม้ว่าเขาจะเข้าไปในขั้นเหรินหวงก็ตาม สำนักอาณาสวรรค์เหมาะสำหรับเขา สำหรับการคุกคามของอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์และตระกูลเซินเขาจะต้องเผชิญกับมันไม่ช้าก็เร็วเว้นแต่เขาจะตัดสินใจไม่เข้าร่วมสำนักอาณาสวรรค์ เนื่องจากชะตากรรมของเขาผูกติดอยู่กับชะตากรรมของสำนักอาณาสวรรค์และเขาได้ตัดสินใจแล้วทำไมไม่เข้าร่วมสำนักก่อนหน้านี้ล่ะ ด้วยวิธีนี้ด้วยพรสวรรค์และศักยภาพของเขาเขาอาจจะสามารถติดต่อกับบุคคลชั้นนำของสำนักอาณาสวรรค์ได้ โอกาสมักมาพร้อมกับวิกฤต หลังจากที่ชูอยู่เดินออกไปผู้ฝึกตนหลายคนจากเมืองอาณาสวรรค์ก็เดินออกไปทีละคนและย้ายไปที่สำนักอาณาสวรรค์เมื่อมีคนเป็นผู้นำคนที่เหลือก็รู้สึกกล้าหาญมากขึ้นมันยากที่สุดสำหรับคนที่ก้าวออกมาเร็ว ร่างจำนวนมากสั่นไหวไปในทิศทางของเมืองอาณาสวรรค์ขณะที่พวกเขาเดินไปที่สำนักอาณาสวรรค์ แน่นอนว่าระดับการฝึกฝนรวมของผู้คนที่รวมตัวกันรอบรอบเมืองอาณาสวรรค์นั้นต่ำอย่างน่าสมสอสถานการณ์จะไม่เกิดขึ้นแบบนี้ถ้าอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์และตระกูลเซินไม่อยู่ที่นี่ ผู้ฝึกตนหลายคนไม่มีทางเลือกนอกจากต้องคำนึงถึงอนาคตของสำนักอนาสวรรค์มันเป็นความเสี่ยงอย่างมากคงจะดีถ้าเกิดสงครามขึ้น พวกเขาหวังว่าสำนักที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นในอาณาจักรอาณาสวรรค์จะไม่โค่นล้มอย่างรวดเร็วสิ่งนี้มีความสำคัญในหลายชั่วอายุคน หากสำนักต้องพังทลายอาณาจักรอาณาสวรรค์จะถูกบีบให้ตกต่ำและถูกโยนทิ้งโดยกลุ่มชั้นยอดของอาณาจักรอื่น เวลาผ่านไปพื้นที่กว้างใหญ่ยังคงเงียบมากเย่ฟู่เทียนจักรพรรดิไท่ซวนและนักสู้ที่ทรงพลังที่เหลือมองดูที่เกิดเหตุอย่างเงียบๆอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์และตระกูลเซินทำเช่นเดียวกัน ในที่สุดจำนวนคนที่เข้าสู่สำนักอนาสวรรค์ก็น้อยลงเรื่อยๆก่อนที่คลื่นของผู้คนจะหยุดลงเย่ฟู่เทียนนับจำนวนคนมีคนมากกว่าสามร้อยคนเข้าสู่สำนักอนาสวรรค์และเต็มใจที่จะทำการทดสอบ เขายังสังเกตเห็นว่าคนส่วนใหญ่อยู่ที่ขั้นนักบุญพวกเขาทั้งหมดมีท่าทางที่พิเศษผู้ที่มีความกล้าที่จะก้าวออกไปในช่วงเวลาดังกล่าวได้พิสูจน์หลายสิ่งหลายอย่าง คนส่วนใหญ่ในกลุ่มนี้จะมีความสามารถพิเศษในการฝึกฝน เราจะหยุดที่นี่วันนี้เย่ฟู่เทียนประกาศศิษย์หลักกลุ่มแรกของสำนักอนาสวรรค์จะมีคนเป็นพันคน คนที่เข้าสู่สำนักอนาสวรรค์ในวันนี้จะได้รับการยกเว้นจากการทดสอบและจะกลายเป็นศิษย์หลักของสำนักอนาสวรรค์ทันทีท่านคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ท่านจักรพรรดิและอาจารย์ แน่นอนจักรพรรดิไท่ซวนพยักหน้าเขาไม่ได้สนใจการจัดเตรียม สิ่งนี้ทำให้หลายคนดูตกใจสำนักอนาสวรรค์ถูกจัดตั้งขึ้นร่วมกันโดยกลุ่มผู้มีอิทธิพลมากมายไม่ต้องสงสัยฝ่ายจากอาณาจักรอาณาสวรรค์และกลุ่มที่มาที่นี่เพื่อแสดงความยินดี เย่ฟู่เทียนจะส่งคนจำนวนมากเข้าสู่สำนักอนาสวรรค์เพื่อฝึกฝนและครอบครองจุดสำหรับศิษย์หลักเมื่อรวมกับสามร้อยคนที่เข้ามาในสำนักอนาสวรรค์ในวันนี้หมายความว่าอาจมีโควต้าศิษย์ หนึ่งพัน คนเหลือไม่มาก นี่หมายความว่าผู้ที่ต้องการเข้าสู่สำนักอนาสวรรค์สามารถต่อสู้ได้ในจุดที่จำกัดอย่างยิ่งคนที่เหลือจะต้องกลายเป็นศิษย์นอกสำนัก แน่นอนว่าคนกลุ่มแรกที่เข้าสู่สำนักจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษพวกเขาจะได้รับการเลี้ยงดูอย่างหนัก แน่นอนว่านั่นเป็นเหตุผล เย่ฟู่เทียนรู้ว่าหากสำนักอนาสวรรค์สามารถดำรงอยู่อย่างมั่นคงภายในอาณาจักรอาณาสวรรค์มันจะกลายเป็นสำนักชั้นยอดภายใน สามพัน อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ในอนาคตเขาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาของศิษย์หลัก ในบรรดาผู้คนที่ได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างหนักจากสำนักอนาสวรรค์พรสวรรค์เป็นเพียงแง่มุมเดียวพวกเขายังต้องมีลักษณะพิเศษเมื่อนั้นสำนักจะรุ่งเรืองไปหลายชั่วอายุคน สำนักอนาสวรรค์ได้ถูกสร้างขึ้นอย่างตั้งใจแล้วเราจะเปิดรับสิทธิ์อีกสามเดือนข้างหน้าการทดสอบของวันนี้จะสิ้นสุดในขณะนี้โปรดทำตามที่เห็นสมควรเย่ฟู่เทียนกล่าวขณะที่เขามองไปที่อาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์และตระกูลเซินเขาส่งพวกเขาออกไป นั่นหมายถึงการบอกว่าสำนักอนัสสวรรค์ตั้งใจจะจัดการเรื่องของพวกเขาอย่างดื้อรั้นนักสู้ที่ทรงพลังจากตระกูลเซินถามเขามักจะพูดถึงเรื่องของผู้อาวุโสใหญ่สายทานสวรรค์ว่าเป็นเจ้าสำนักของสำนัก ไม่ใช่เรื่องของเจ้าจักรพรรดิไท่ซวนตอบโดยตรงตอนนี้เขาได้ฝึกฝนตัวเองถึงระดับที่เขาอยู่แล้วเขามีจิตใจที่สงบอย่างไรก็ตามเขารู้สึกโกรธเล็กน้อยในขณะนี้ ตระกูลเซอร์เข้าไปยุ่งในเรื่องต่างๆมากเกินไป ท่านเจ้าข้าท่านมีเวลาว่างพอสมควรที่จะเล่นกับผู้ฝึกตนเหล่านี้จากอาณาจักรอาณาสวรรค์เป็นเพียงว่าเจ้าไม่มีความแข็งแกร่งเพียงแค่พึ่งพาพันธมิตรของอาณาจักรอาณาสวรรค์เจ้าต้องการสร้างดินแดนในตำนานเพื่อเผยแผ่เส้นทางอันยิ่งใหญ่ด้วยสิ่งนี้หรือ นักสู้ที่ทรงพลังจากตระกูลเซินกล่าวด้วยเสียงหัวเราะเย็นชาว่าในเก้าอาณาจักรมีเพียงสำนักเซินเทียนและพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวเท่านั้นที่สามารถยืนหยัดได้ตลอดชั่วอายุคนสำนักอาณาสวรรค์จะอยู่ได้นานแค่ไหน หลายคนแสดงท่าทีแปลกๆนั่นเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อสำนักอาณาสวรรค์ ตระกูลเซินจะไม่ยอมให้สำนักอาณาสวรรค์เจริญรุ่งเรือง การมีอยู่ของผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่สายทานสวรรค์และเย่ฟู่เทียนเป็นภัยคุกคามต่อตระกูลเซิน แรงอะไรเย่ฟู่เทียนถามว่าทุกสิ่งในจักรวาลนี้เริ่มต้นจากศูนย์เช่นเดียวกับทุกฝ่ายในทำนองเดียวกันไม่ว่าฝ่ายหนึ่งจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ย่อมมีวันหนึ่งที่ล่มสลายราชวงศ์อาณาสวรรค์ยืนอยู่ในอาณาจักรอาณาสวรรค์มานับไม่ถ้วนแต่วันนี้มันถูกฝังไว้ใต้ฐานของสำนักอาณาสวรรค์ ความเย่อหยิ่งอวดดีนักสู้ที่ทรงพลังของตระกูลเซินมองไปที่เย่ฟู่เทียนเขากำลังคุกคามตระกูลเซินหรือไม่ คำใหญ่อะไร เจ้าพูดถูกอย่างไรก็ตามในช่วงเวลานับไม่ถ้วนที่ราชวงศ์อาณาสวรรค์ดำรงอยู่มีกี่กลุ่มในอาณาจักรอาณาสวรรค์ที่ลุกขึ้นและล่มสลาย สำนักที่สร้างขึ้นใหม่สามารถเปรียบเทียบตัวเองกับกลุ่มชั้นยอดที่ยืนอยู่บนสุดของอาณาจักรทั้งเก้าได้อย่างไรนักสู้ที่ทรงพลังของตระกูลเซินตอบอย่างใจเย็น อย่างน้อยในรุ่นของข้าสำนักอนาสวรรค์จะแข็งแกร่งกว่าตระกูลเซเย่ฟู่เทียนตอบอย่างแข็งกร้าว แน่ใจนะว่าไม่ขัดคำพูดแรงกดดันที่แผ่ออกมาจากร่างกายของนักสู้ที่ทรงพลังจากตระกูลเซินมันโอบล้อมสิ่งรอบข้าง เขากำลังจะแข็งแกร่งกว่าตระกูลเซินในรุ่นของเขาหรือไม่ สำนักอาณาสวรรค์ได้ผลิตผู้ครอบครองกงล้อสกัดสิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบสามคนในรุ่นนี้เขาเพิกเฉยต่อตระกูลเซินเพราะเหตุนั้นหรือไม่ แม้ว่าจะเป็นความจริงที่มีเพียงเซินหาวเท่านั้นที่สร้างกงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบในตระกูลเซินในรุ่นนี้แต่โดยรวมแล้วตระกูลเซินมีนักสู้ที่ทรงพลังนับไม่ถ้วนสำนักอนาสวรรค์สามารถเปรียบเทียบกับตระกูลเซินได้อย่างไร ตรวจสอบคำพูดของข้าเย่ฟู่เทียนมองไปที่อีกฝ่ายนักสู้ที่ทรงพลังของตระกูลเซินคิดสูงเกินไปในตัวเอง เจ้าอยากไปไหม เขาเพิ่งพูดว่าเมื่อพื้นที่ทั้งหมดเงียบไปชั่วขณะเย่ฟู่เทียนกำลังถามตระกูลเซินว่าพวกเขาต้องการไปไหม เขากำลังท้าทายเซินห่าวจากตระกูลเซินหรือไม่ เซินห่าวยืนอยู่ในกลุ่มของตระกูลเซินแสงศักดิ์สิทธิ์ส่องออกมาจากร่างกายของเขาขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างไรก็ตามบุคคลที่อยู่ด้านหน้ากลุ่มของตระกูลเซินหยุดเขาและกล่าวว่าเซินหลิงเจ้าไป อย่าเป็นห่วง เสียงหนึ่งตอบกลับในขณะนั้นเองเยาวชนที่มีไหวพริบอันยอดเยี่ยมก็ก้าวไปข้างหน้าเขาเป็นเหรินหวงระดับล่างและมีกงล้อศักดิ์สิทธิ์ระดับที่สามเขามีความสามารถพิเศษ เขารู้ว่าอีกฝ่ายมีผู้ครอบครองกงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบสามคนดังนั้นจะไม่ประมาทส่งบุคคลที่มีกงล้อสกัดสิทธิ์ระดับหนึ่งหรือสองเข้าสู่การต่อสู้ดังนั้นเขาจึงเลือกเซินหลิง ความสามารถในการต่อสู้ของเซินหลิงนั้นแข็งแกร่งมากเขาเกือบจะสร้างกงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบในอดีต เซินหลิงมองไปทางเย่ฟู่เทียนแสงศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งออกมาจากดวงตาของเขา คู่ต่อสู้ของเจ้าไม่ใช่ข้าแสงสีทองอันเจิดจ้าพุ่งออกมาจากดวงตาของเย่ฟู่เทียนเมื่อเขาเห็นว่าเซินหลิงจ้องมองมาที่เขาเขากล่าวว่าอยู่เซิง ฝ่ายตรงข้ามมีท่าทางที่พิเศษและต้องมีพลังอย่างมากศิษย์พี่สามสามของเขากูตงลิวเป็นเจ้าแห่งประตูสวรรค์และไม่สะดวกสำหรับเขาที่จะต่อสู้ประมาจารย์ดาบหลี่เหินจะพบว่าเป็นการยากที่จะบรรลุชัยชนะ ดังนั้นหยูเซิงจึงเป็นผู้สมัครโดยธรรมชาติ บูม ร่างหนึ่งก้าวไปข้างหน้าจากภายในสำนักอนาสวรรค์แผ่นดินสั่นสะเทือนเมื่อเขาก้าวไปข้างหน้าทุกคนที่อยู่รอบๆต่างรู้สึกถึงเสียงทุ้ม รูปร่างกล้ามของหยูเซิงยืนอยู่ตรงหน้าเซินหลิงในสำนักเย่ฟู่เทียนกล่าวว่าแม้ว่าตระกูลเซินจะส่งผู้ใช้กงล้อศักดิ์สิทธิ์ระดับที่สามออกไปแต่ก็เพียงพอแล้วที่สำนักอนัสวรรค์ส่งศิษย์ที่มีกงล้อสกัดสิทธิ์ระดับแรกออกไปวันนี้ข้าหวังว่าจะได้เห็นความแข็งแกร่งของตระกูลเซิน